สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงาน กลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเจนมีตำแหน่งงานเป็นพนักงานส่งอาหาร รับหลายอัตรา ไม่จำกัดเพศมาฝากกัน แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆ ที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ค่ะ เรามาดูรายละเอียดงานวันนี้กันเลยนะคะ โดยทางบริษัท PS Capital จำกัด ประกาศรับสมัครพนักงานส่งอาหาร อยู่ที่โรบินสันบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ รายได้นะคะคิดเป็นรายชั่วโมง อยู่ที่ชั่วโมงละ 42 บาทถึง 48 บาท และครั้งนี้ทางบริษัทประกาศรับหลายอัตราอีกด้วยสำหรับใครที่สนใจนะคะ รายละเอียดงานหลักๆนะคะ หน้าที่หลักๆก็มีหน้าที่จัดส่งออเดอร์ให้แก่ลูกค้า แล้วก็มีงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้ ไม่จำกัดเพศค่ะ อายุ 18-35 ปี วุฒิการศึกษาใช้วุฒิม.3 ขึ้นไป มีใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ แล้วก็จักรยานยนต์นะคะ แล้วก็พรบ รอบรู้เส้นทาง มีความอดทน สามารถทำงานเป็นกะได้ ไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ อันนี้สลับกันหยุดค่ะ ส่วนสวัสดิการหลักๆของที่นี่นะคะ ก็จะมีประกันสังคม ประกันสุขภาพ เบี้ยขยัน โบนัส แล้วก็สวัสดิการวันหยุด อันนี้ไปตกลงกับทางบริษัทนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากสมัครในตำแหน่งนี้ วิธีการสมัครก็มีอยู่หลายช่องทาง ช่องทางแรกคือสมัครด้วยตัวเอง หรือจะส่งใบสมัครไปทางเว็บจ็อบไทยก็ได้ หรือจะสมัครผ่านทาง Facebook นะคะ สมัครงานพิซซ่าฮัทหรือว่าสมัครงานผ่าน Facebook งานดีๆกับพิซซ่าฮัทค่ะ สะดวกช่องทางไหนลองติดต่อลองสมัครกันดูนะคะ โดยทางบริษัทแห่งนี้นะคะจะอยู่ที่ ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ ใครไม่สะดวกเดินทางไปสมัครด้วยตัวเองก็สามารถสมัครผ่านทางเว็บจ็อบไทยหรือว่าอีเมลตัวสีแดงๆนี้ได้เลย หรือว่าจะสมัครผ่านทางเว็บ Facebook นะคะของทางบริษัทเองนะคะ หรือใครนะคะต้องการให้เจนหางานประเภทไหน สามารถคอมเมนต์บอกเจนได้ ถ้ามีก็จะรีบนำมาอัปเดตให้ทันทีเลยค่ะสำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ